ผมขอเดาว่าเพื่อนๆที่เผลอกดเข้ามาฟังตอนนี้ น่าจะเป็นคนที่เคยชอบวิชาวิทยาศาสตร์ ตอนเรียนสมัยประถมกันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเวลาที่คุณครูเปิดภาพดาราศาสตร์ให้ดู ภาพของดาวเคราะห์แปลกๆ ที่อยู่นอกโลกของเรา บางดวงเป็นก้อนหินโล่งๆ บางดวงมีวงแหวนสวยงามสะดุดตา หรือบางดวงมีพายุหมุนใหญ่กว่าโลกของเราถึงสามเท่าด้วยกัน ผมว่าความทึ่งในตอนนั้นนั่นแหละ คือเหตุผลที่เราได้มาเจอกันในวันนี้ แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า ระบบสุริยะของเรา มันได้เกิดขึ้นมาได้ยังไง วันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไป ดูช่วงเวลาที่ระบบสุริยะของเรากำลังถือกำเนิดขึ้น ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง IM SHY Podcast พร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นการเดินทางในจักรวาลด้วยกันครับ ลำดับแรก ต้องขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไป หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน จักรวาลเกิดจากจุดจุดเดียว บิ๊กแบงได้เกิดขึ้น ทุกสสารพลังงาน ก๊าซและเวลาเริ่มขยายตัวออกไป เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับ ทุกอย่างเริ่มจากจุดที่เล็ก แต่มีพลังมหาศาล ระเบิดขยายออกไปไม่หยุด ประมาณ สามแสนแปดหมื่น ปี หลังจากเกิดบิ๊กแบง จักรวาลได้เย็นลง โปรตอน อิเล็กตรอน รวมตัว ได้เกิดอะตอมแรก ไฮโดรเจนและฮีเลียม นั่นคือธาตุแรกของจักรวาล ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านปีหลังจากเกิดบิ๊กแบง ก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียม รวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วง ได้เกิดดาวฤกษ์รุ่นแรกนะครับ ดาวเหล่านี้เรียกว่า Population Tree Star ขนาดใหญ่มาก สว่างมาก อายุสั้น เพียงไม่กี่ล้านปีก็ได้เกิดระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา ในการระเบิดครั้งนี้ มันได้สร้างธาตุหนักขึ้นมา เช่นคาร์บอนออกซิเจน เหล็ก กระจายไปในอวกาศ ฝุ่นและก๊าซเหล่านี้เป็นวัตถุดิบให้ดาวรุ่นต่อไปได้เกิดขึ้น ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน ล้านปีหลังจากบิ๊กแบง ดาวรุ่นที่สองเกิดจากก๊าซที่มีธาตุหนักจากซูเปอร์โนวา มีอายุยืนยาวกว่า สามารถคงอยู่หลายพันล้านปี พวกมันเริ่มรวมตัวกันเป็นกาแล็กซี่แรกๆ และกาแล็กซี่เหล่านี้ได้รวมตัวกันกลายเป็นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรากำลังอยู่มุมไหนของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก โลกของเราอยู่ประมาณครึ่งทางจากใจกลางกาแล็กซี่ในแขนโอไรออน ความหนาแน่นของดาวและฝุ่นรอบตัวเราไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปทำให้เกิดดาวเคราะห์เหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตอย่างพวกเรา ในแขนกังหันโอไรออนอาร์มซึ่งเป็นมุมที่โลกของเราอยู่ตอนนี้ก๊าซและฝุ่นในแขนกังหันรวมตัวกันอย่างต่อเนื่อง นี่คือจุดเริ่มต้นของระบบดาวรุ่นแรกก่อนที่จะเกิดระบบสุริยะของพวกเรา เสียงของอวกาศเงียบสนิท แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย เพื่อนๆลองหลับตา แล้วปล่อยใจล่องไปท่ามกลางกลุ่มก๊าซและฝุ่นในห้วงอวกาศ เมื่อราว สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน จะเห็นการเริ่มต้นของสิ่งยิ่งใหญ่ ระบบสุริยะของเรา ดวงแรก แสงที่ส่องให้ทุกสิ่งเกิดขึ้น มันเกิดจากการยุบตัวของกลุ่มฝุ่นขนาดมหึมา อุณหภูมิได้เพิ่มสูงขึ้นจนใจกลางของมันร้อนกว่า สิบห้า ล้านองศาเซลเซียส พลังงานฟิวชั่นเริ่มทำงาน ปฏิกิริยาไฮโดรเจนรวมตัวกันกลายเป็นฮีเลียม และเปล่งแสงออกไปไกลนับพันล้านกิโลเมตร นี่แหละหัวใจของระบบสุริยะ ผู้ให้กำเนิดแสง อุณหภูมิ และพลังงานแก่ดาวเคราะห์ทุกดวง ดวงอาทิตย์ เกิดขึ้นราว สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน และยังคงส่องแสงมาจนถึงทุกวันนี้ ดวงต่อมา ดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด มันเล็กแต่เต็มไปด้วยร่องรอยของการชน พื้นผิวเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาต อุณหภูมิต่างกันสุดขั้ว กลางวันร้อนกว่า สี่ร้อย องศา แต่กลางคืนกลับเย็นติดลบกว่า ร้อย องศา ไม่มีอากาศ ไม่มีน้ำ และไม่มีเสียงใดๆ นี่คือดาวพุธ ดาวเคราะห์ที่เกิดจากเศษหินโลหะรวมตัวกันในยุคต้นของระบบสุริยะ ถือกำเนิดดาว สี่จุดห้า พันล้านปีก่อน เป็นเหมือนดาวแห่งความเงียบ ที่เฝ้ามองดวงอาทิตย์ใกล้ที่สุดในทุกวัน ดวงที่สองถัดมา งดงามแต่ร้อนแรง ถ้าหากว่าเพื่อนๆมองจากไกลๆ จะเห็นว่ามันช่างสวยงาม มีชั้นเมฆสีขาวปกคลุมอย่างนุ่มนวล แต่ภายในชั้นเมฆนั้นคือ นรกแห่งความร้อน อุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ องศา มีกรดกำมะถันในอากาศ และแรงดันมากพอที่จะบดทุกสิ่งที่ตกถึงพื้น ดาวดวงนี้คือดาวศุกร์ เป็นพี่สาวของโลกที่เกิดในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน แต่ด้วยบรรยากาศคาร์บอนไดออกไซด์ที่หนาทึบ ทำให้กลายเป็นเตาอบธรรมชาติของจักรวาล ดวงที่สาม ดาวเคราะห์สีฟ้าแห่งชีวิต มันมีผิวสีน้ำเงิน เพราะพื้นผิวส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยทะเล มีบรรยากาศที่พอดี มีออกซิเจน มีเมฆและฝน มีสิ่งมีชีวิตที่หายใจ มีเสียงหัวเราะ และมีผู้เล่าเรื่องนี้อยู่ แน่นอนครับ โลกของเราเกิดขึ้นราว สี่จุดห้าสี่ พันล้านปีก่อน จากเศษหินที่หลอมรวมกัน และได้เย็นตัวลงจนเกิดน้ำ โลกคือสิ่งมหัศจรรย์แห่งจักรวาล ที่เกิดขึ้นเพียงแห่งเดียวที่เรารู้จักในตอนนี้ ดวงถัดไป ดาวสีแดงแห่งตำนาน มันแห้งแล้งเต็มไปด้วยทะเลทรายสีแดงสนิท เคยเชื่อว่ามีน้ำอยู่ เคยมีแม่น้ำไหล แต่ตอนนี้มันได้เหือดหายไปหมดแล้ว หลายคนเชื่อว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก อาศัยอยู่ที่นี่ มันยังเป็นเป้าหมายของการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษย์เรา นี่คือดาวอังคาร ได้เกิดขึ้นราว สี่จุดหก พันล้านปีก่อน เช่นเดียวกับโลก มันมีภูเขาไฟที่ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดในระบบสุริยะเรา โอลิมปัส และหลุมขนาดใหญ่ที่ลึกเท่ากับรอยแผลของเวลา ดวงที่ห้า ยักษ์ใหญ่แห่งก๊าซ มันไม่ใช่ดาวหิน แต่เป็นลูกบอลก๊าซขนาดมหึมา มีพายุหมุนใหญ่เท่าดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง และยังไม่เคยหยุดหมุนเลยในรอบ สี่ร้อย ปี ถ้าหากว่ามีใครหล่นเข้าไป เขาจะจมหายไปในชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นและรุนแรงมหาศาล ดาวดวงนี้ ดาวพฤหัสบดี เกิดราว สี่จุดห้า พันล้านปีก่อน มีมวลมากกว่าดาวเคราะห์ทุกดวงรวมกันถึงสองเท่า และเป็นเหมือนผู้ปกป้องระบบสุริยะของพวกเรา ที่แรงโน้มถ่วงของมันคอยดึงอุกกาบาตให้พ้นจากโลก ดวงถัดไป ดวงที่หกแล้วนะเพื่อนๆ เป็นดาวที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในระบบสุริยะของพวกเรา ผู้ที่มีวงแหวนงดงามที่สุดในจักรวาล จากระยะไกลมันดูเหมือนงานศิลปะของธรรมชาติ มีวงแหวนบางๆ ที่มันได้สร้างจากน้ำแข็งและหินนับล้านชิ้น หมุนรอบตัวมันอย่างงดงามและสงบเยือกเย็น นี่คือดาวเสาร์ เกิดในช่วงเวลาใกล้เคียงกับดาวพฤหัส โดดเด่นด้วยวงแหวนอันเป็นเอกลักษณ์ที่สุดในระบบสุริยะเรา ถัดไป ดาวที่หมุนเอียงผิดธรรมชาติ มันหมุนเอียงเหมือนถูกใครผลักล้ม สีของมันเป็นสีฟ้าอมเขียว จากก๊าซมีเทน และอากาศที่มีความหนาวเย็นจัดถึง ลบสองร้อยองศาเซลเซียส นี่คือดาวยูเรนัส ดาวเคราะห์ก๊าซที่แปลกที่สุดในระบบ เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่จุดห้า พันล้านปีก่อนเช่นกัน และมาถึงดวงสุดท้าย ยักษ์น้ำเงินที่ซ่อนความลึกลับ มันอยู่ห่างออกไปไกลสุดสายตา พายุหมุนขนาดใหญ่และลมแรงที่สุดในระบบสุริยะ ความเร็วของลมมากกว่า สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดาวเนปจูน ผู้พิทักษ์ขอบนอกระบบสุริยะ เกิดขึ้นราว สี่จุดห้า พันล้านปีก่อนเช่นกัน และยังเป็นประตูสู่ความว่างเปล่าก่อนจะถึงอาณาจักรของดาวเคราะห์แคระ จากดวงอาทิตย์ที่เปล่งแสง ถึงดาวเคราะห์ทั้งแปดที่โคจรรอบมัน ทุกดวงต่างมีเรื่องราว การกำเนิดและบทบาทที่สมบูรณ์ในระบบแห่งนี้ และต่อจากนี้ไป ผมจะขอพาเพื่อนๆ ขึ้นมายังยานอวกาศ ผมจะได้ขับพาเพื่อนๆไปยัง ดินแดนที่แสงอาทิตย์อ่อนแรง จนแทบจะมองไม่เห็น ถ้าหากว่าเราขับยานไปไกลกว่าดาวเนปจูนอีกนิดหนึ่ง แสงของดวงอาทิตย์ที่เคยส่องแสบตา จะเริ่มกลายเป็นเพียง ดาวเล็กๆสีทองที่อยู่ไกลโพ้น และตรงนั้นเองคือเขตเริ่มต้นของความโดดเดี่ยวที่แท้จริงของระบบสุริยะ ด้านหน้าเราเป็นดาวเคราะห์แคระที่ครั้งหนึ่งเคยมีเป็นสถานะ ดาวเคราะห์ดวงที่เก้า มันเล็กกว่าดวงจันทร์ของเราซะอีก และต้องใช้เวลานานถึง สองร้อยสี่สิบแปด ปี เพื่อโคจรรอบดวงอาทิตย์เพียงหนึ่งครั้ง พื้นผิวของมันถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งไนโตรเจน หุบเขาที่ถูกเงามืดของแสงอาทิตย์พาดผ่าน ทำให้มันดูเหมือนโลกน้ำแข็งที่หยุดเวลาไว้หลายพันล้านปี พลูโตไม่ได้โดดเดี่ยวเสียทีเดียว มันมีชารอน ดวงจันทร์คู่ที่หมุนโคจรรอบกันและกัน เหมือนคู่เต้นรำที่ไม่เคยแยกจากในท่วงทำนองอันเงียบงัน หลังจากผ่านดาวพลูโตมาแล้ว เรายังคงเดินทางต่อออกไป และสิ่งที่รอเราอยู่คือ แถบไคเปอร์ เขตที่เต็มไปด้วยเศษซากยุคดึกดำบรรพ์ของระบบสุริยะ เป็นเหมือนสุสานแห่งน้ำแข็งและหิน ที่หลงเหลือจากวันแรกของการกำเนิดดวงอาทิตย์ ที่นี่เต็มไปด้วยดาวเคราะห์แคระอีกหลายดวง พวกมันต่างโคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างช้าๆ ในความมืด แสงที่ได้เดินทางมาถึง จางลงกว่าบนโลกถึงพันเท่า และอุณหภูมิลดลงจนเกือบลบสองร้อยสามสิบองศาเซลเซียส ถ้าโลกคือบ้าน ที่นี่คงเป็นหลังคาเก็บของของระบบสุริยะเรา เต็มไปด้วยเศษอดีตที่ถูกแช่แข็งไว้นานนับพันปี ดาวลึกลับดวงที่เก้า ผู้ที่อาจซ่อนอยู่ในเงา นักดาราศาสตร์ได้สังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลกออกไป ดาวบางดวงในแถบไคเปอร์เคลื่อนที่ไม่เป็นระเบียบ เหมือนมีแรงบางอย่างดึงมันไว้จากที่ไกลออกไปมาก แรงนั้นอาจมาจากสิ่งที่ยังไม่ถูกค้นพบ ดาวเคราะห์ลึกลับดวงหนึ่งที่เราเรียกมันว่า Planet Nine ดาวดวงนี้หากมันมีอยู่จริง อาจมีมวลมากกว่าโลกถึง ห้าถึงสิบ เท่าเลยทีเดียว และอยู่ห่างออกจากดวงอาทิตย์มากถึง สี่ร้อยถึงแปดร้อย หน่วยดาราศาสตร์ หรือว่า หกหมื่น ล้านถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านกิโลเมตร ไกลจนแสงอาทิตย์ใช้เวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์เต็มกว่าจะเดินทางไปถึงมัน และจนตอนนี้มันก็ยังคงเป็นเพียงเงาในสมการ เงาของความเป็นไปได้ที่ทำให้ระบบสุริยะยังคงมีความลึกลับซ่อนอยู่ ก่อนที่เราจะพูดถึงขอบเขตสุดท้าย ผมจะขออธิบายนิดนึงว่าหน่วยที่เราใช้วัดระยะในอวกาศนั้นใหญ่ขนาดไหน บางคนส่วนมากอาจจะรู้ แต่บางคนที่เพิ่งเข้ามาชมขออธิบายสั้นๆนะครับ หนึ่งหน่วยดาราศาสตร์หรือ หนึ่ง เอ ยู คือการวัดระยะทางจากโลกของเราไปถึงดวงอาทิตย์ หรือก็คือนับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ คือระยะแสงที่ใช้เวลาเดินทางเพียง แปด นาทีครึ่งเท่านั้น หรือถ้าหากขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะต้องใช้เวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปี เพื่อไปถึงดวงอาทิตย์ และนั่นแค่ หนึ่ง เอ ยู เท่านั้นครับ และถัดไป ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอำนาจของพี่ใหญ่ของพวกเรา อาณาจักรแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ของเราสามารถส่งแรงโน้มถ่วงออกไปกว้างมหาศาล จนถึงระยะราว หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ ยู หรือเทียบเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านกิโลเมตร ขอบเขตนี้เป็นเส้นสุดท้ายที่ลมสุริยะจะพัดออกไปถึง ก่อนที่จะเจอกับลมของดาวดวงอื่นพัดมานะครับ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ดาวพุธมีระยะทาง ศูนย์จุดสามเก้า เอ ยู ดาวศุกร์ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เอ ยู ถัดมาที่โลก หนึ่ง เอ ยู ดาวอังคารห่างไป หนึ่งจุดห้า เอ ยู จากนั้นดาวพฤหัสบดีเริ่มข้ามไปไกลเลยนะครับ ห้าจุดสอง เอ ยู ดาวเสาร์ เก้าจุดหก เอ ยู ดาวยูเรนัส สิบเก้า เอ ยู ดาวเนปจูน สามสิบ เอ ยู แถบไคเปอร์ และดาวพลูโต สามสิบถึงห้าสิบ เอ ยู ดาวเคราะห์ดวงที่เก้า ถ้าหากว่ามีนะครับ สี่ร้อยถึงแปดร้อย อี ยู ขอบเขตแรงดึงดูดสุดท้ายของดวงอาทิตย์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ ยู ที่ระยะทางนั้นแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์แทบไม่มีผลอีกต่อไป นั่นคือขอบเขตของอาณาจักรแสง จุดที่ลมสุริยะหยุดพัก และพลังงานของดาวฤกษ์อื่นเริ่มเข้ามาแทนที่ ถ้าหากว่าเรามองย้อนกลับมาจากที่นั่น ดวงอาทิตย์ของเราจะดูเหมือนเป็นดาวดวงหนึ่งในล้านดวงของทางช้างเผือก เป็นแสงเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยให้ชีวิตกับพวกเรา สรุปแล้วระบบสุริยะของเราไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่เกิดจากจักรวาลที่ขยายตัว ดาวรุ่นแรกได้ระเบิด สร้างธาตุหนักเกิดขึ้น ดาวรุ่นที่สองและกาแล็กซี่ทางช้างเผือก รวมตัวเป็นฝุ่นและก๊าซ จนในที่สุดดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์และดวงจันทร์ได้เกิดขึ้น ระบบสุริยะเสถียรและเราก็อยู่บนโลกใบนี้ จุดเล็กๆของจักรวาลอันยิ่งใหญ่ บางทีเรื่องราวของจักรวาลอาจไม่ต่างจากเรื่องของเราเลย จากสิ่งเล็กๆที่ไร้ความหมาย รวมตัวกันภายใต้แรงดึงดูดของบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วค่อยๆก่อรูปเป็นชีวิต โลกคือเพียงเศษหนึ่งของระบบสุริยะ ระบบสุริยะคือเพียงเศษหนึ่งของกาแล็กซี่ และกาแล็กซี่ก็เป็นเพียงจุดเล็กๆในจักรวาลอันไร้ขอบเขต แต่ท่ามกลางความเล็กนั้นเรากลับเป็นสิ่งเดียวที่สามารถมองย้อนกลับไปเพื่อถามว่า เรากำลังมองดูจักรวาล หรือแท้จริงแล้วจักรวาลต่างหากที่กำลังมองดูเรา จบกันไปแล้วนะครับกับมหากาพย์แห่งการกำเนิดบทที่สาม การกำเนิดระบบสุริยะ เช่นเคยนะครับ พอดแคสต์ฟังง่าย หลับสบาย ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ ให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดติดตาม เพื่อรอชมคลิปในครั้งถัดไป สวัสดีครับ